ไอ้เหี้ยมัน
เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้
ไอ้เหี้ยมัน ขาดควยไงวะไอ้สัตว์กูงงเหมือนกันไอ้เหี้ยมาถึงแม่งจะด่าอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยไม่ได้ฟังหีฟังแตดฟังเหี้ยอะไรเลย ไอ้ที่เตะอ่ะเขามีเหตุผลนะเว้ยที่เตะอ่ะ
เอาตรงๆว่าเมื่อก่อน เขาไม่เป็น
ไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยอยู่ๆก็จะเตะ
ด่าไม่จริงโหแม่ฉันเป็นคนดี
ถ้าเอาง่ายๆนะเอาง่ายๆนะ เอาง่ายๆนะเอาจริงๆอ่ะ มึงบอกว่าเขาเป็นคนดีอ่ะก็เห็นอยู่ก็เห็นนะเมื่อกี้นะทั้งทีมทั้งด่าไอ้เหี้ย ก็เห็นอยู่นะแต่ถ้ามึงจะหูหลับตาเป็นลูกเป็นเหี้ยอะไรของแม่งอ่ะก็แล้วแต่พวกมึงเลย
ใช่
แต่กูคนนึงนี่แหละกูไม่อยากรู้จักอะแม่งอ่ะอนาคตนะมีแต่เรื่องไอ้เหี้ยไอ้พวก
เดี๋ยว
หนูอยู่ข้างบน
เหี้ยเนี้ย เชื่อกูดิไม่มีเหี้ยอะไรหรอก
เหมือนไอวินนะ
ทำไมมันส่งเพชรให้เยอะเหรอหรือว่าไง กูเห็นแม่งสร้างแต่เรื่องไอ้สัตว์ เพชรกูก็มีเพชรอ่ะเหี้ยกูเติมก็ได้ตอนเนี้ย
ใจเย็นเฮีย
กูส่งแม่งทั้งห้องทุบขาแม่งทั้งคันเลยกูยังทำได้เลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นเฮีย
เงินเดือนออกแล้วเหรอ
เอาเลยเฮีย
เออ
เอาเลยเฮีย
เงินเดือนไม่ออกหรอกแต่ก็มีตังค์อ่ะเออ ก็แบบว่าเราก็ไม่อยากจะโชว์ไง
เย้ไม่อยากจะโชว์
อืม
อ่าแล้วผมเรียก
แหมเหี้ยเรามาพูดโอ้โห
บาลาลมมาแล้วกันอ่ะ
ไหนบอกมี100 เดียว
ร้อยเดียวเศษเงินกูไอ้สัตว์
เอาเลยพี่เดี๋ยวหนูย้ายห้องเลย
เป็นเงินหลังตู้เหรอ
เออร้อยเดียวเศษเงินกู
ไม่พอใจแล้วก็สะกิดมา
กูมีทุกวันแหละเงินกูอ่ะกูมีตังค์เข้าทุกวันแหละเงินกูอ่ะ
ไม่พอใจอะไรก็สะกิดมาเฮียมอสรับจบหมด
ถ้าไม่ลุมอ่ะได้หมดอ่ะแต่แม่งก็ลุมไง
เดี๋ยว
อืมลุมไง
ไม่มีแก๊งแล้ว
อะไรอ่ะ
กูจะสู้
ไอ้พวก
เขาก็ต้องเล่นเขาก็ต้องเล่นกัน
ได้ไง
ไอ้พวกบอกเป็น
เป็นแก๊งอะป้าเราจะมีแก๊งไว้ทำไมอ่ะป้า
อืม โอ้พอมีแก๊งด่ากันมันจะรู้เรื่องเหรอ
ไอ้พวกบอกเป็นกลางไม่เห็น เลย
พอมันนัวกันอ่ะมันก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เสียงใครมันเสียงใครอะ
นี่ไงเดี๋ยวเอาไข่
เลือกที่หมด
ความยางร้อง เดี๋ยวผมช่วยครับนี่เป็นไงเอาละได้ละ
ประเด็นอะไรอะน้องน้องพม
ไม่ได้กลัวหรอกเอาจริงนะแต่แค่แบบว่าก็คือแบบว่า
น้องพม
ไอ้ที่คือไม่อยากด่าพวกมันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะด่าแล้วมันจะยาวเว้ย
อืม
ไข่
ไม่
ด่าแล้วมันจะ
ต้มไข่
น้องพม
ยาว
ต้ม ไข่ต้มเวลามีคนมาด่าทำไง
น้องพมน้องไม่พอใจเปล่าพี่ขอโทษนะ
อืม เอา
พี่ขอโทษได้ไหม
เอาไข่ต้ม ปลาหน้าแม่ง
ไข่ต้มปลาน้ำ
พี่ขอโทษนะน้อง
ไม่รู้อ่ะถ้าเกิดว่าใครเป็นญาติเป็นพี่น้องกับไอ้เฮียนั่นน่ะกูบอกเลยว่าไม่คุยแล้วไม่รู้จักด้วย แล้วก็อย่ามาพูดซีตัวด้วยนะ
บ้าไปแล้ว เห็นปะน้อยคนนะที่จะเห็น
จะเป็นลูกเป็นหลานเป็นเฮียอะไรกูก็ไม่รู้อ่ะ
ไปไหน ไม่รู้จักเฮียมอสอลเวงเหรอวะ
เนี่ยมอสอะไรเวนเฮียอะไรสัส
เฮ้ยทำไมมึงพูดอย่างนี้กับป๊าเลย
เมื่อกี้นะเมื่อกี้นะเมื่อกี้ลูกเกษตรขอกู500กูโจนให้อยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยขอกู500บอกแฟนตายไอ้บอลจมน้ำตายกูสงสารชิบหายเลยมาเล่าให้กูฟังเมื่อกี้เขาข้างแม่มใหญ่เลยไปด่าแม่หนูนะแม่มึงไม่ได้อะกูแล้วไอ้สัตว์ห้ามึงอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย พ่อแม่มึงยังไม่ให้เหมือน ถ้าเอาง่ายๆนะพี่อ่ะหลานน่ะที่มีหลานน่ะพี่อยากได้ผีเสื้อไหมไอ้เหี้ยผีเสื้อ999กูต้องเติมอ่ะ แล้วส่งให้แม่งอ่ะ700อ่ะ เออกูก็ส่งให้ไป
เสีย
ไอ้เหี้ยแล้วแบบว่า
เสียใจเสียใจ
เออเดี๋ยวตอนเนี้ยไอ้เหี้ยด่ากูเป็นไอ้เหี้ยแล้วตอนเนี้ย
อืม
เออไอ้เหี้ยเงินนะเว้ยไม่ใช่กระดาษไอ้สัตว์
เชื่อง เอาข้าวไปให้หมาแดกยังเชื่องเลยเฮีย
เออไอ้เหี้ยแม่งกูเอาเงินซื้อข้าวให้หมาแดกมันดีกว่าวะไอ้เหี้ย ไม่ใช่ว่าไอ้ที่ไม่เห็นกูไม่ส่งเนี่ยไม่ใช่ว่ากูไม่มีนะกูมี
เฮียพูดเลยเฮีย
เนี่ย
กูก็ไม่
พูดเลยเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน
ป๊า
เติมเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเราขอผีเสื้อ
เดี๋ยวผมอัดหน้าจอ
เราขอผีเสื้อสักอันละกันเขาจะได้รู้ว่าป๊าไม่ขี้โม้
เดี๋ยวผมอัดหน้าจอก่อน
โอ้โห
อุ้ยเนี่ยทำไมต้องด่ากันนะเห็นไหมแฟนหนูนั่งเงียบกริบเลยเนี่ย เขาใจหายใจคว่ำแล้วนะ
บอกแล้วว่าไอ้นี่มันมาไอ้นี่มันมาที
อัดจอก่อนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเฮีย
อารมณ์เสียทุกทีเลยนะโอ้
เฮียเดี๋ยว ผมอัดจอเดี๋ยวส่งให้เขาดูก่อนเฮียว่าเฮียพูดอะไรบ้าง
อย่างชอบเลย เออมึงพูดดิเออมึงก็ส่งให้มันเลย ส่งไงนั่นแหละไอ้เหี้ย เดี๋ยวพอมันด่าสู้ไม่ได้มันก็
ไม่มันเดี๋ยวมันก็เป็น
ได้อะไรของมันเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย
ก็เฮียบอกอ่ะมีสามคนอ่ะคุยกันอยู่สามคนแต่คนอื่นรู้ที่เฮียพูดวันนั้นอ่ะ
อะไร
เอาที่เฮียพูดไงคุยกับอะไรสามคนแล้วมีคนอื่นรู้อ่ะ คนอื่นยังรู้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมไปอัดจอผมจะอัดจอให้
อ๋อ หน้าจอเหี้ย ไม่บางทีนะกูล็อกบางทีอ่ะ
โอ้ ยเฮียมึนอะไรเนี่ย
บางทีกูล็อกห้องคุยกันอยู่อ่ะกูคุยกันอยู่ไอ้เหี้ย หูถึงแก๊งอะไรเวงอยู่เลยปะ
อืม
เหี้ยงงเลยไอ้สัตว์ไม่รู้ได้ไงวะ ห้องกูก็ล็อก
นั่นแหละ
แล้วกูอยู่สามคน
เดี๋ยวผมอัดจอให้
ไอ้เหี้ยรู้เฉยเลยกูงงเลยไอ้สัตว์
สายอัดจอ
เอ้ยบอกเลยนะว่า ถ้าโรถเลิกคบได้ก็เลิกไปเถอะไอ้เหี้ยนั่นน่ะไม่มีอะไรหรอกไอ้แบมเนี่ยถามหน่อยมันทำมันทำอะไรให้เราถึงต้องอะไรครับมันกับมันขนาดนั้น
เขามีอะไรเขาก็ช่วยโรส
เนี่ยเวลามันพิมพ์
ฮะ
เขาช่วยมีอะไรเขาก็ช่วยโรสอะไร
ช่วยแบบไหน
เนาะ
อืม
แบบมีเรื่องอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คงงอนมั้งจะไม่ได้อ่ะปกติก็ใส่เดี่ยวตลอดแต่ก็น่าจะรู้
อ๋อ ลองทักไปหามันบอกว่าพี่แบมหนูไม่มีตังค์กินข้าวอ่ะโอนตังค์ให้หนูสัก100นึงดิมันโอนให้ปะลองดิตอนเนี้ย ดูดิ อยากจะรู้เหมือนกันนะ
ใช่ไหม
เอออยากรู้อ่ะไหนลองดิโอนให้ปะ
วะ
ลองดิ คือเราอยากรู้ว่าใครจริงใจกับเราดูง่ายๆเลย
เพื่ออะไร เฮียก็ถามว่าเพื่ออะไรเนี่ย
ตอนที่เราเดือดร้อนอ่ะตอนที่เราเดือดร้อนจริงๆอ่ะ มันจะช่วยโอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้แค่ช่วยด่าไอ้เหี้ยใครก็ช่วยได้นั่นแหละ มีปากอ่ะมีปากอ่ะใครก็พูดได้ไหม เออ ลองทักไปหามดิบอกพี่แบมพี่แบมหนูไม่มีตังค์กินข้าวอะเดือนเนี้ยหนูมีตังค์อยู่20 บาทอ่ะตอนเนี้ย เออยืมสักร้อยนึงดิ อะไรเงี้ย
ป้าพูดดีแก๊งไหนก็ได้หมดอะตอนเนี้ย
ใครมันคือเราดูคนเราดูไม่ยากหรอกก็เหมือนไอ้ไม้อ่ะไอ้ไม้อ่ะยืมตังค์ไป800ทุกวันนี้ยังไม่ได้คืนเลยเนี่ย
ป้าพูดดีแก๊ง
ไอ้หัวหน้าแก๊งบีอาร์เนี่ยไอ้เหี้ยเป็นเพื่อนกันด้วย ไอ้สัส
ไอ้แว่นเหรอไอ้แว่นเหรอ ใช่ไอ้แว่นไหมเฮีย
ไม่รู้ว่ามันแว่นหรือเปล่ามันไม่ใส่กูไม่เห็นมันใส่แว่นนะ
ใช่ไอ้แว่นไหม เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่เหรอหัวแก๊งบีอาร์ก็ไอ้นี่ดิ อะไรวะไอ้ตัวพ่อปะ
เออไอ้ตัวพ่อไอ้ไม้ไง
ใช่ปะไอ้แว่นนั่นแหละ
เออมันใส่อีโมจิไอ้เหี้ย
อ๋อ
แล้วแบบมันเป็นเพื่อนกูไงแล้วเป็นเพื่อนกู
ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ใช่โยจิฟิลเตอร์
กูแล้วกูก็สงสารมันใช่ไหมกูอะสงสารมันกูสงสารมันมันบอกว่ามันไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
ฟิล เตอร์
กูก็โอนให้แม่งไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่คืนกู
ไม่ใช่ว่าเลิกเล่นไปแล้วเหรอ
กูก็เลยบอกว่า เออกูก็เลยบอกว่าเออก็ให้ไปเหี้ย800เองไอ้สัส
800ก็เงิน
ไม่แล้วบีอาร์เป็นอะไรแตกเลยเฮีย
มันไม่ได้แตกหรอกแค่เปลี่ยนชื่อแก๊ง
อ๋อ สาเหตุที่เปลี่ยนเพราะอะไรอ่ะ
ฮะ
สาเหตุที่เปลี่ยนเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าความสิริมงคล อีเหี้ย
อืม